มา โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เรื่องของ while loop นะครับ ก็ while loop ก็คือการทำอะไรที่มันซ้ำๆเนาะสังเกตได้ว่าจากโค้ดที่ผมมีอยู่เนี่ยก็คือการเขียน1ถึง10 เห็นได้ว่าเรา1 2 3 4 5 6 7ถึง10นะครับ ก็ มันดูยุ่งยากเนาะเขียนทั้ง10บรรทัด เขียนกัน ปวดนิ้วตาย เราก็เลยเรียก เขาเรียกว่าอะไร มีสิ่งหนึ่งกระบวนการหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเขียนอะไรที่มันซ้ำๆได้โดยที่ใช้เวลาน้อยลงนะครับ ก็อย่างเช่น จากโค้ดข้างบนนะครับ ก็จะได้อะไรที่หน้าตาออกมาแบบนี้ ซึ่งถามว่า ทั้งหมดนี้คืออะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงเนาะ ครับ อันนี้ก็คือ while loop ที่ โครงสร้างของมันเนาะ while loop มันจะทำงานคล้ายๆกันเลย พิมพ์จาก1ถึง10สังเกตว่า เรารัน Python เนาะก็บรรทัดแรกรัน1พิมพ์2พิมพ์3พิมพ์4พิมพ์5พิมพ์6พิมพ์7พิมพ์8พิมพ์9พิมพ์10เราทำพิมพ์เรื่อยๆเนี่ย10รอบ เพราะฉะนั้น while loop ของเราก็จะเปลี่ยนเป็น while loop จะประกอบด้วย3ส่วนก็คือส่วนของการประกาศค่าคือบรรทัดที่12 แล้วก็ส่วนที่2คือ condition ก็คือ i น้อยกว่าเท่ากับ 10 แล้วก็ถ้า condition เป็นจริงใช้ทำอะไรบ้างทำ statement 1 statement 2 statement 1 ก็คือ ให้ปริ้นเลข i แล้วก็ statement 2 ก็คือให้ i มีค่าเพิ่มขึ้น
ก็จะเห็นว่า while นะครับใน condition เนี่ยมันจะเป็น true หรือ false นะครับ ก็ถ้าหากว่าในนี้ยังเป็น true อยู่ while ก็จะรันต่อไป ซึ่งถ้า while เป็น false ปุ๊บ มันก็จะหลุด loop ก็เราต้องมี condition ที่ทำให้เปลี่ยนค่าที่เนี่ยเห็น i อย่างนี้ไหมครับ ก็เริ่มที่ i เท่ากับ 1 แล้วก็ i น้อยกว่าเท่ากับ 10 ก็คือเริ่มที่ 1 ใช่ไหมครับ 1 น้อยกว่าเท่ากับ 10 ก็เป็นถือว่าเป็น true นะครับในบรรทัด 13 ในวงเล็บเนี่ยคือ true เพราะฉะนั้นมันจะทำด้านล่างนี้ด้วย ซึ่งเราก็ต้องเขียนให้เปลี่ยนค่า i ในนี้ด้วยนะครับ เพื่อว่าถ้าอย่างนั้นถ้ามันจะกลายเป็น true ตลอดไป ถ้าเราเขียน condition นี้ไม่ถูกต้องนะครับ ที่แบบต้องเปลี่ยนค่า i เนี่ยมันก็จะไม่เป็น false สักทีเพราะฉะนั้น loop นี้จะทำไปไม่ที่สิ้นสุด ก็พอ i บวกไป 1 ปุ๊บมันก็จะกลับมาบรรทัดนี้อีกรอบบรรทัด 13 ครับ ก็ตอนนี้ i จาก 1 บวกไป 1 ก็จะเป็น 2 ใช่ไหมครับ 2 น้อยกว่าเท่ากับ 10 ก็ยังถือว่าเป็น true อยู่ก็คือถูกต้องนะครับ 2 2 ก็คือน้อยกว่าเท่ากับ 10 ปุ๊บ มันก็จะ print ตัว i ออกมาก็คือปริ้นเลข 2 ออกมาเนี่ยครับ เป็น loop ไปเรื่อยๆ 10 loop นะครับ
ก็ลองปริ้นใหม่อีกรอบเนาะแล้วก็ลบบรรทัดนี้ออกไปเลย ก็สังเกตว่ามันก็ยังปริ้น1ถึง10 ได้เหมือนเดิมนะครับ ดูจาก output โอเค เรามาดูอะไรที่มัน advanced มากขึ้นดีกว่า โอเค ก็ผม comment บรรทัดข้างล่างทิ้งหมดแล้วเนาะ ก็มาดูโค้ดของเราบ้าง ตอนนี้โค้ด while loop ของเราเกิดอะไรขึ้น ก็คือ เราประกาศเขาให้เท่ากับ 1 ก่อน นี่คือขั้นตอนส่วนแรกของ while loop เนาะ แล้วก็ส่วนที่ 2 condition ก็คือ ประกาศ while loop ขึ้นมา แล้วก็ถามว่าจะทำอะไรเมื่อ while loop เป็นจริง ก็ถ้าเขาน้อยกว่า 10 อยู่เนี่ย เราก็จะให้ปริ้นออกมา ก็ ข้อที่ 3 ก็คือ statement ที่จะทำใน while loop นั่นก็คือ print อะไร print เขา print เขาแล้วบอกว่าให้ตอน print เสร็จแล้วเนี่ย ขึ้น backspace ไว้ไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่ ก็ เสร็จ print เสร็จปุ๊บก็ให้เขาเนี่ย บวกขึ้นไป1ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาเนี่ย จะเท่ากับ 10 ถ้าเท่ากับ 10 แล้วเนี่ยเราจะปริ้นออกมาว่า end loop นะครับ โดยการขึ้นบรรทัดใหม่ก่อน โอเค ลอง run ดู ก็สังเกตนะครับก็คือเขาจะเริ่มนับจาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 พอเป็น 9 ปุ๊บเนี่ยทำไมถึงออก loop ไปเลย เรามาลองดูกันเนาะ ก็ while loop 9 น้อยกว่า 10 จริง ก็ปริ้น9ออกมาแล้วก็ขึ้น ช่องว่างไว้เนาะ ให้เขาบวก1ก็กลายเป็นจาก 9 ก็กลายเป็น 10พอกลับขึ้นมา while loop บรรทัดที่ 2 ใหม่เนี่ย 10 มันไม่ได้น้อยกว่า 10 แล้วเนี่ยทำให้ condition ของ while loop เนี่ยตรงบรรทัดที่ 2 เนี่ยเป็น false statement ที่ 1 แล้วก็ increment เนี่ยก็เลยไม่ได้ถูกทำงาน ก็เด้งไปที่ 5 เลยทันที ก็จะเข้าไปที่ print ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็ end loop นะครับ ตามนี้ โอเคแล้วอันต่อไปล่ะ โอเค เรามาดูส่วนของ loop ต่อไปกันนะครับ loop นี้ของผมบอกว่ามันเป็น ตารางสูตรคูณ โดยที่เราจะรับ n เนี่ย เข้ามาเป็น int input นะครับ ก็ให้กำหนดไว้ว่า i เท่ากับ 1 อันนี้ก็คือส่วน ของ initialize เหมือนกับของบรรทัดที่ 1 ของข้างบนเนาะ แล้วก็มี while loop while loop บอกว่าจะทำไปจนกว่าที่ i เนี่ยจะ ไม่ น้อยกว่าเท่ากับ 12 แล้ว ก็จะออก loop ไป ถ้ามันยัง อยู่ในช่วงที่น้อยกว่าเท่ากับ 12 อยู่เนี่ย ก็จะให้ print อะไรออกมา แล้วก็บวกค่า i ขึ้นไป1ไอ้บรรทัดที่ 11 ที่ว่า print อะไรออกมาก็คือ print อะไรสักอย่างคูณกับอะไรสักอย่างเท่ากับอะไรสักอย่าง ผมก็ set format ของ string นี้ว่าเนี่ยไอเนี่ย i 0 i 1 i 2เนี่ยก็คือ n i ก็ i คูณ n ตามลำดับเนาะ ลอง run ดู โอเค เกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะผมกด run เสร็จปุ๊บเนี่ยมันขึ้นว่า multiplication table ก็คือ print ออกมาว่าผมกำลังจะทำตารางสูตรคูณเนาะ แล้วก็ enter 5 ผม enter n 5 ก็คือเนี่ยเนาะ enter แล้วก็รับ input เข้ามาเป็น int เก็บไว้ที่ n ตอนนี้ n ของผมเป็น 5 ละ แล้วก็ประกาศว่า i ของเราเนี่ยเท่ากับ 1 เข้า while loop ว่า 1 เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ 12 จริงไหม จริงก็เข้ามาพิมพ์ที่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะไป <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แทนค่าลงไปใน format ของ string ของผมเนาะก็คือ ผมบอกว่ามีตัวแปร 0 1 2 อยู่ใน string ของผม ผมเซตว่าไอ้สูตรของผมเนี่ยคือเลข n นั่นก็คือเป็นเลข 5 ออกมาตาม input ให้ออกมาตาม output แล้วก็ให้เลข 1 เนี่ย เท่ากับ i แล้วก็ให้เลข 2 ของผมเนี่ยเท่ากับ n คูณ i ก็จะออกมาเป็น 5 คูณ 1 เท่ากับ 5 คูณ 1 ก็คือ 5 พอเสร็จบรรทัดนี้ปุ๊บ i ของผมจะบวกเข้าไป 1 ก็คือ 2 2 น้อยกว่าเท่ากับ 12ก็จะกลับเข้ามาที่ตรงนี้ต่อเป็น 5 คูณ 2 เท่ากับ 5 คูณ 2 คือ 10เข้ามาเป็น 10 ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึง i เท่ากับ 12 เพราะ 12 น้อยกว่าเท่ากับ 12 จริงเนี่ยก็จะมาบรรทัดนี้แล้วเป็น 5 คูณ 12 เท่ากับ 60 แล้วก็บวก i เข้าไป 1 เป็น 13 13 ไม่ได้น้อยกว่าเท่ากับ 12 แล้วเนี่ยก็จะออกมาที่ print n ก็จะออกมาที่ n เนาะ ตามนี้ โอเค มาดูตัวอย่างตัวใหม่กันบ้างเนาะตัวอย่างตัวใหม่ตัวนี้ผม เขียนอะไรไว้บ้างก็รับเหมือนเดิมเนาะรับว่า row เนี่ยเท่ากับ input เข้ามาที่เป็น int แล้วก็ประกาศเหมือนเดิมว่า i เนี่ยเท่ากับ 1เช็คว่า i เนี่ยยังน้อยกว่าเท่ากับ row อยู่ไหมแล้วประกาศใหม่ว่า j เนี่ยเท่ากับ 1แล้วเช็คว่า j น้อยกว่าเท่ากับ row จริงไหม ถ้าไม่จริง ก็ออกไปที่ print เลยออกไปที่ตรงนี้ print มันขึ้นบรรทัดนี้ ถ้านี้ไม่จริงเนี่ยก็จะลงไปที่บรรทัดนี้เลย จะลงไปที่ n เลย ถ้า loop ของตัวนี้ของผมเป็นจริงจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะเช็คว่าถ้า i เท่ากับเท่ากับ j หรือว่า row ลบ i บวก1เท่ากับเท่ากับ j เราจะปริ้น ดอกจันออกมา แล้วก็ขึ้น space ไว้ ถ้าไม่ใช่เนี่ยผมก็จะปริ้น เขาเรียกว่าอะไร dot full stop แล้วก็ขึ้นบรรทัด ขึ้น space ไว้ อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นโจทย์นะครับที่ผมเห็น ก็คือเป็นการสร้าง เขาเรียกว่าอะไร รูปกากบาทแบบง่ายๆ สำหรับตารางเลขที่ ผมเห็นใน lab เนาะก็บางคนอาจจะ งงๆผมจะมาไล่ใหม่ก็คือเราประกาศก่อนว่าแถวเนี่ย เท่ากับ input ที่เราต้องการก็คืออย่างนี้ผมเราเข้าไป5แล้วก็ประกาศว่าเราจะเริ่มจากแถวที่1จนถึงแถวที่5แล้วประกาศเข้ามาว่าเราจะเริ่มจาก โดยที่เราจะบอกว่า คอลัมน์ของเราเนี่ย มีขนาดเท่ากับ5เหมือนกัน condition ตรงนี้ทุกคนอาจจะงงๆหน่อยผมจะอธิบายสั้นๆก็คือ ว่า โอเค อย่างนี้เนาะ อันนี้คือเส้นกราฟของเรา ตรงนี้คือจุด00มาเอานี้ดีกว่า นี่ โอเค เส้นนี้เนี่ย คือเส้นอะไรถ้าตรงนี้เป็นจุด00จุดนี้จุด00เพราะฉะนั้น เส้นนี้เนี่ยก็คือ y เท่ากับ ไม่ใช่ y สิ เราเป็น i กับ j เนาะ เราเป็น i กับ j ฉะนั้นเส้นนี้ก็คือสมการ i เท่ากับ j แล้วเส้นนี้ล่ะเส้นนี้คืออะไร สังเกตก็คือ i ของมันเนี่ยเริ่มที่5 j เป็น0แล้วจบที่ i เป็น0 j เป็น5มันก็คือ เอา เรียกอะไร input ของเราที่เป็น n เนาะ n ลบออกด้วย i เท่ากับ j n เป็น5 i เป็นอะไร i เป็น0นี่ก็ต้องเป็น5ถ้า i เป็น1 j ก็ต้องเป็น4ก็กลายเป็นคู่อันดับอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้คือสมการของ i เท่ากับ j ผมก็เลยเขียน condition ไว้ว่าถ้า i เท่ากับเท่ากับ j เนี่ย ผมก็ให้แสดงเส้นนี้ออกมา แต่ว่า ถ้า มันเป็นเส้น n ลบ i เท่ากับ j ผมเขียนไว้ว่ามันเป็นสมการ n ลบ i เท่ากับ j ใช่ไหมแต่ผมเซตว่า ไอ้จุดเนี้ยมันคือจุด00แต่ของผมอ่ะเซตว่ามันเป็นจุด1 1ฉะนั้นผมก็เลยบวก1เข้าไปก็เท่ากับ j ก็แค่นี้แล้วก็เสร็จ Loop นี้ก็ j เท่ากับ j บวก1เดี๋ยวเช็คแท็กคอลัมน์ไปเรื่อยๆคอลัมน์ไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บก็ขึ้นบรรทัดใหม่ ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็ แถวจากอันนี้เป็นแถวที่1เนาะก็เป็นแถวที่2แถวที่3แถวที่4แถวที่5ทำไปจนจบก็ขึ้น n โอเค แล้วการเขียน for loop for while loop มีอยู่แค่นี้อะไรที่เราควรจะระวังบ้างล่ะ ก็คือมีอยู่3จุดนะครับ ก็คือเราลืมประกาศตัว ไอ ประกาศตัวแปรตั้งต้นไว้ แล้วก็ส่วนบางทีอาจจะลืมว่า condition ของเรามันผิด หรือว่า เราลืมเปลี่ยนค่าของตัว condition ที่เราจะเช็ค เราประกาศ i เป็น1เนี้ยแล้ว1น้อยกว่าเท่ากับ10จริงไหม แล้ววน Loop ไปเรื่อยๆแล้วเราลืมประกาศไว้ว่า i เนี่ย มันไม่ได้เพิ่มไม่วน1ไปเรื่อยๆวน1ไปเรื่อยๆ Loop ของเราไม่ออกมาสักทีโปรแกรมของเราก็จะ วิ่งวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเนาะ อ๋อนี่เดือด นี่ผมตัดอันนี้ออกไปเลย นี่ ไม่มีการเปลี่ยนค่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งของผมก็จะไหลออกมาเรื่อยๆตลอดกาลไม่ยอมหยุดสักที ครับนี่คือสิ่งที่ควรจะระวังกันไว้ หรือว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่มัน อาจจะผิดได้ก็คือ condition ของเราผิดแต่แรกเนาะ ประบาท x เท่ากับ1เนี่ยก็ถามว่าเฮ้ย1เนี่ยมากกว่า10เปล่า จริงเนี่ยให้ทำหน่อยแต่ว่า1มันไม่ได้มากกว่า10เนี่ยมันก็เลยไม่ทำก็เลยเด้งไปบรรทัดล่างนี้เลยโปรแกรมก็อ้าว อะไรอ่ะทำไมไม่ทำงานทำไมไม่เข้า Loop อะไรอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวมาดู quiz กัน ที่ quiz ของเรา เนาะ ก็มาลองดูกันว่า quiz ของผมผิดตรงไหน เอาละ ใครคิดไม่ออกก็ลองกด pause ดูเนาะ x เท่ากับ1เช็ค while loop ก็มีหมดทุกส่วนแล้วนะก็มี initialize ก็คือประกาศค่าตัวแปร มี condition มีการปรับค่า condition บ้าง โอเคโปรแกรมของผมไหนลอง run สิเอ้า กด run แล้วก็ end loop เลยไม่มีอะไรปริ้นออกมา แสดงว่าถ้าเราเจออย่างนี้เนี่ย เฉลยเลยก็คือมันผิดที่ตรงนี้เนาะเขาไม่ยอมปริ้นทีมันไม่ยอมเข้า while loop เพราะเราประกาศไว้ที่1แต่1มันไม่ได้มากกว่า10อะไรอย่างนี้ อีกแบบ ที่จะผิดเหรอ อ่ะ แต่อันนี้เนี่ยมัน จะไม่มีทาง ที่คุณจะรันได้เลยเพราะว่าคุณประกาศครับคุณประกาศบอกไว้ว่า x เนี่ยมัน มากกว่า10หรือเปล่าที่มันน้อยกว่า10หรือเปล่า ถ้าเป็นจริงเนี่ยก็ให้มาพิมพ์ x แล้วก็ x บวกเท่ากับ1เนาะแต่ว่าคุณลืมประกาศว่า x มันอยู่ที่ไหน ก็อาจทำให้คุณผิดได้ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผม ไม่แนะนำเนาะก็อย่างเช่น Python เนี่ยมันไม่ได้บอกประเภทของตัวแปรไว้ สมมติจริงอุ้ยคุณเก็บไว้ว่า x เนี่ยเท่ากับhello world นะ hello world แล้วก็คุณก็ทำอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็ เนี่ยไปเรื่อยๆแล้วก็คุณมาเขียน while loop x ของคุณไม่ได้เปลี่ยนไป มันก็จะไม่เด้ง error เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมทีนี้เนี่ย นานๆไปมันจะทำให้โปรแกรมของคุณเจ๊งกระบงได้เหมือนกันเพราะว่า x ของคุณตอนนี้มันเป็น string อยู่เอาไปเช็คกับ int ไม่ได้ ก็คือถ้าให้แนะนำก็คือ พยายามอย่าใช้ตัวแปรซ้ำในโปรแกรมเนาะ คุณเริ่มโปรแกรมมาเขียน x เท่ากับ hello world แล้วเอา x ไปต่อกันนู่นนี่นั่นบวกบาบาบาเสร็จปุ๊บเนี่ย สุดท้ายบรรทัดที่100อะไรเงี้ยคุณเขียนมาคุณเขียนเนื้อที่บรรทัดที่1แล้วบรรทัดที่100ถ้าโชคดีหน่อยเนี่ย x ของคุณตอนนั้นอาจจะเปลี่ยนไปเป็น2แล้วอะไรเงี้ย แต่โปรแกรมของคุณก็ยังผิดอยู่ดีเพราะว่ามันไม่ถูกต้องครับเพราะว่า x คุณหายไปอะตรงเนี้ย loop ของคุณก็จะแปลกๆหน่อยไม่ถูกต้องการทำงานไม่ถูกต้องสมบูรณ์ ระวังตรงนี้ไว้ก็คือเรื่องของการ initialize ก่อน ประกาศค่าตัวแปรไว้ก่อนเข้า loop เลยแล้วก็ สร้าง condition ไว้ให้ถูกต้องเช็คว่าโปรแกรมอาจจะเข้า loop ไปก่อนหน้านี้แล้วถูกต้องแน่นอน ก็มีการทำงานแล้วก็ การปรับค่าตัวแปรตรงนี้สำคัญ อย่างเนี้ย ที่ผม mark comment เขียวๆไว้อันนี้คือสำคัญ บรรทัดเนี่ยสำคัญหมดเลย บรรทัดที่1บรรทัดที่2แล้วก็บรรทัดที่4นี่คือส่วนสำคัญของ while loop โอเคครับ while loop ทั้งหมดก็มีแค่นี้